ฉันเจอข้อมูลในเว็บไซต์เกี่ยวกับเต้าเล่าว่า
อ่ะ โอเค ชื่ออะไร แม่ปลา
ไม่รู้สิ ใครล่ะ
ใครละ แม่อาปาละ แม่ปลาละ แม่ ฮัลโหล
ขอโทษด้วย ฉันไม่เข้าใจ
ได้นะ ได้ทำไม
ฉันพบข้อมูลในเว็บไซต์เกี่ยวกับเทาเอา
ให้ ได้
ว่า
ไม่รู้ได้ อะไร ทางนี้ไหม ทางนี้ไหม
กำลังหาเส้นทางไปกรุงเทพมหานคร
ทาง เทพี ไม่คุยแล้ว